สับเปลี่ยน LTF เป็น Thai ESGX ลดหย่อนภาษีด้วยเงินก้อนเดิม สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบข้อมูลการลงทุน ข่าวสารสถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ Mindset ดีๆเกี่ยวกับการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการสับเปลี่ยน LTF ไปเป็น Thai ESGX เพื่อใช้สิทธิลดหย่อนภาษีด้วยเงินก้อนเดิมกันนะครับ
Okay.
อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับ Thai ESGX ก่อนนะครับว่าคืออะไรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่คุ้นหรือว่าเพิ่งจะมาได้ยินคำนี้นะครับ สำหรับ Thai ESGX นะครับก็เป็นกองทุนรวมที่จัดตั้งใหม่นะครับ มีนโยบายในการลงทุนในหุ้นหรือทรัพย์สินที่เป็นกลุ่มความยั่งยืนซึ่งรัฐบาลสนับสนุนสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ รองรับเงินลงทุนใหม่และ การสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน LTF เป็น Thai ESGX ในช่วงเวลาและเงื่อนไขตามที่กำหนดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังมี LTF นะครับที่ยังค้างเหลืออยู่โดยที่ยังไม่ได้ขายออกไปนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะสามารถสับเปลี่ยน LTF ที่เรามีอยู่นะครับไปเป็น Thai ESGX ซึ่งได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามี LTF เหลืออยู่ 200,000 บาทนะครับเราก็สามารถ สับไปเป็น Thai ESGX 200,000 บาทนะครับและใน 200,000 นี้นะครับ เราสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ
Wow.
เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเป็นข้อๆต่อไปนะครับ สิทธิประโยชน์ทางภาษีและเงื่อนไขการลงทุนของ Thai ESGX นะครับ สิทธิประโยชน์ทางภาษี จะแบ่งเป็น2ก้อนนะครับก็คือมีวงเงินลดหย่อนที่1และวงเงินลดหย่อนที่2นะครับ วงเงินลดหย่อนที่1ก็คือเงินลงทุนใหม่นะครับที่ซื้อโดยตรงเข้าไปที่ Thai ESGX นะครับ ในข้อนี้นะครับเราจะสามารถ ซื้อได้ไม่เกิน 30% ของเงินได้พึงประเมินนะครับและลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 300,000 บาทนะครับในปี 2568 นะครับ ก็คือเฉพาะวงเงินที่1นะครับเราจะสามารถซื้อได้ 300,000 บาท ลดหย่อนภาษีได้ในปี 2568 นะครับ และในวงเงินที่2นะครับ ที่เราสับเปลี่ยนจาก LTF ไปเป็น Thai ESGX นะครับ ในวงเงินตรงนี้นะครับเราจะสามารถลดหย่อนได้ทั้งหมด 500,000 บาทนะครับ แต่จะแบ่งเป็นปีที่1นะครับปีแรกคือ 2568 นะครับ เราจะสามารถใช้สิทธิ์สูงสุด 300,000 บาทนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เพื่อนๆมีเงินลงทุนที่เหลืออยู่ของ LTF นะครับ 600,000 บาทนะครับ ในปีแรกนะครับเราจะสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ 300,000 บาทนะครับ และในปีที่2ถึงปีที่5นะครับ ลดหย่อนได้จำนวนเท่าๆกันนะครับในแต่ละปี แต่ว่าทั้งหมดนะครับทั้ง 5 ปีจะไม่เกิน 500,000 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าปีแรกนะครับเราใช้สิทธิ์สูงสุดไปแล้ว 300,000 บาทนะครับ ปีที่ 2 ถึงปีที่ 5 ก็จะต้องเหลือสิทธิ์อีก 200,000 บาทนะครับ นั่นก็หมายความว่าหาร 4 นะครับ 4 ปีก็คือจะตกปีละ 50,000 บาทนะครับ ซึ่งก็คือสิทธิ์สูงสุดนะครับ ปีแรกลด 300,000 นะครับ ส่วนปีที่ 2 ถึงปีที่ 5 ก็ปีละ 50,000 นะครับ รวมกันก็เป็น 500,000 นะครับสำหรับการใช้สิทธิ์ในการสับเปลี่ยน LTF มาเป็น Thai ESGX นะครับ แต่สำหรับใครที่เหลือไม่เกิน 300,000 บาทนะครับ ก็ต้องใช้ให้หมด ใช้สิทธิ์หมดในปีแรกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปีแรกคือไม่เกิน 300,000 บาทนะครับ
Oh yeah.
ใครได้ประโยชน์บ้างนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็คือถ้าวงเงินลงทุนที่1นะครับ เงินลงทุนใหม่ ผู้ที่ลงทุนที่เสียภาษีรายได้นะครับ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ในต้องซื้อในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2568 นะครับ ส่วนวงเงินที่ 2 ก็เช่นกันนะครับ ผู้ถือหน่วยลงทุน LTF ที่มีชื่อในทะเบียนณวันที่ครม.มีมตินะครับ คือวันที่ 11 มีนาคมนะครับ สามารถสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน LTF นะครับ ไปเป็น Thai ESGX ได้นะครับ โดยมีเงื่อนไขคือจะต้องสับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ทุกกองทุนทุกบลจ.นะครับ ไปเป็น Thai ESGX นะครับ ถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้นะครับ ซึ่งช่วงเวลาในการสับเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนเช่นกันนะครับสำหรับระยะเวลาการถือครองนะครับ ก็คือ 5 ปีนะครับ ทั้งสองเงินลงทุนนะครับ 5 ปีเช่นกันนะครับ แบบวันชนวัน ถ้าเป็นวงเงินที่ 1 นะครับ ก็ 5 ปีแบบวันชนวัน ถ้าเป็นวงเงินที่ 2 นะครับ ที่สับเปลี่ยน LTF มาเป็น Thai ESGX นะครับ ก็คือจะนับณวันที่สับเปลี่ยนนะครับ เป็น 5 ปีแบบวันชนวันเช่นกันนะครับ
Okay.
นอกจากนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ สามารถเข้าเช็คข้อมูล LTF ที่เรามีได้นะครับ ที่ www.set.or.th/ltf นะครับ ซึ่งก็จะเป็นช่องทางในการเช็ค LTF ที่สามารถสรุปทุกบลจ.ทุกกองทุนที่เรามีนะครับ ในที่เดียวนะครับ สามารถเข้าเช็คได้เลยนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์การลงทุนของกองทุนรวม Thai ESGX บ้างนะครับ ตามไทม์ไลน์นี้นะครับ ก็คือวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ จะมีการ IPO ซื้อหน่วย Thai ESGX นะครับ ของบลจ.นะครับ จะทำการเริ่มเปิด IPO นะครับ โดยวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ สามารถเริ่มสับเปลี่ยน LTF ไปเป็น Thai ESGX ได้นะครับ และวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ จะเป็นวันสุดท้ายนะครับของการซื้อ Thai ESGX และวันสุดท้ายของการสับเปลี่ยนเช่นกันนะครับ ต้องสับเปลี่ยนภายใน 30 มิถุนายนนะครับ เรามาดูวิธีการเช็คข้อมูลการถือครอง LTF นะครับจาก ทุกบลจ.ได้ในที่เดียวนะครับ ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็เตรียมเมนูนี้ไว้สำหรับเพื่อความสะดวกของ ทุกๆคนนะครับ โดยสามารถเข้าใช้บริการได้ที่ www.set.or.th นะครับ ซึ่งจะต้องล็อกอินด้วย Set Member นะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ จะต้องยืนยันตัวตนนะครับด้วย Thai ID นะครับ เพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้บริการดูข้อมูลนะครับ และเมื่อเข้าใช้บริการแล้วนะครับ เราจะสามารถดูข้อมูลการถือครอง LTF ทั้งหมดนะครับ ที่เรามีอยู่ได้ ทุกบลจ.ทุก LTF ที่เรามีนะครับ ได้ในเมนูเดียวนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ อันนี้แอดก็ลอง เช็คข้อมูลของ LTF นะครับ มาเป็นตัวอย่างนะครับ ในหัวข้อการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนนะครับ ก็จะเห็นว่า ก็จะมีชื่อของผู้ถือหน่วยลงทุนนะครับ มีกองทุนต้นทางนะครับ ที่เราต้องการสับเปลี่ยน ยอดคงเหลือนะครับ ว่ามีอยู่กี่หน่วยนะครับ และจำนวนที่สับเปลี่ยนนะครับจำนวนที่สับเปลี่ยนนี้เราต้องเลือกทั้งหมดครับ ทุกหน่วยนะครับ ในการ สับเปลี่ยนไปเป็น Thai ESGX นะครับ ถึงจะได้สิทธิ์ทางภาษีนะครับ จะเหลือไว้ไม่ได้นะครับ ต้องสับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ แอดลองเช็คมาให้ดูนะครับ
Oh yeah.
เรามาปิดท้ายด้วยคำถามเกี่ยวกับกองทุน Thai ESGX สักเล็กน้อยนะครับเผื่อท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ ข้อที่1นะครับ Thai ESGX ต่างจาก Thai ESG เดิมอย่างไรนะครับ Thai ESGX มีเงื่อนไขเพิ่มเติมคือต้องลงทุนหุ้นกลุ่มความยั่งยืนนะครับ ไม่น้อยกว่า 65% ของ NAV นะครับ และเปิดรับสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน LTF เดิมสูงสุด 500,000 บาทนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไข 30% ของเงินได้พึงประเมินนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือโดยสรุปก็คือ Thai ESG เดิมนะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ 300,000 บาทนะครับ และ Thai ESGX ใช้สิทธิ์ได้ 500,000 บาท เพียงแต่ปีแรกนะครับ คือ 2568 นี้ใช้สิทธิ์ได้ 300,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ในปี 2568 นี้นะครับ ก็จะสามารถลดหย่อนได้สูงสุด 900,000 บาทนะครับ ก็คือ Thai ESG เดิม 300,000 นะครับ Thai ESGX แบบซื้อใหม่นะครับ 300,000 และ Thai ESGX แบบสับเปลี่ยน LTF มาเป็น Thai ESGX นะครับ ก็ได้อีก 300,000 นะครับ รวมทั้งหมดเป็น 900,000 นะครับสำหรับ Maximum ของการใช้กองทุน Thai ESG และ Thai ESGX ในการลดหย่อนภาษีในปีนี้นะครับ ส่วนปีที่เหลือนะครับ ถ้าเกิด ใครมีมากกว่า 300,000 นะครับสำหรับการสับเปลี่ยนกองทุน LTF ไปเป็น Thai ESGX นะครับ ก็สามารถ ไปหารเฉลี่ยในอีก 4 ปีที่เหลือนะครับ เพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีนะครับ ข้อ 2 นะครับ Thai ESG และ Thai ESGX ต้องลงทุนเฉพาะหุ้นในรายชื่อหุ้นยั่งยืนของตลาดหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียวหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่นะครับ หุ้นกลุ่มความยั่งยืนของ Thai ESG และ Thai ESGX นะครับ ประกอบด้วยหุ้นที่มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะครับ 1. ได้รับการคัดเลือกจากตลาดหลักทรัพย์ หรือ ESG Rating นะครับ ที่มีมาตรฐานในระดับสากลว่ามีความโดดเด่นด้านสิ่งแวดล้อม หรือด้านความยั่งยืนนะครับ 2. มีการเปิดเผยข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ 3. มีบรรษัทภิบาลนะครับ หรือว่า governance นะครับดีเลิศนะครับ ในระดับดีเลิศ ซึ่งในข้อ 1 2 3 นี้นะครับ ทางผู้จัดการกองทุนสามารถเลือกหุ้นในกลุ่มที่ 1 2 หรือ 3 นี้ก็ได้นะครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่มของกองทุน Thai ESGX นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราเป็นผู้ลงทุนนะครับ เราก็สามารถดูแต่ละกองทุน Thai ESGX ได้นะครับ ว่าประกอบไปด้วยหุ้นประเภทไหนนะครับ หรือว่าเป็นมีการลงทุนในเชิงรับเชิงรุกแบบไหนนะครับ ซึ่งในแต่ละกองทุนนะครับ ก็จะมีใบแนะนำการลงทุนนะครับ เราสามารถศึกษาได้จากตรงนั้นนะครับ และคำถามที่ 3 นะครับ ถ้าต้องการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี วงเงินลดหย่อนที่ 2 ผู้ถือหน่วย LTF ต้องทำอย่างไรนะครับคำตอบก็คือต้องปฏิบัติทุกข้อดังนี้นะครับ 1. ต้องไม่ขายและสับเปลี่ยนหน่วย LTF ไม่ว่าจะภายใต้บลจ.เดียวกันหรือข้ามบลจ.ตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ 2. ต้องสับเปลี่ยนหน่วย LTF ที่ถือครองทั้งหมด ตามข้อ 1 ไปเป็น Thai ESGX ทั้งหมดนะครับ ของทุกกองทุนและทุกบลจ.นะครับ 3. ถือครองหน่วย 5 ปี วันชนวันนับแต่วันที่สับเปลี่ยนหน่วย LTF ไปเป็น Thai ESGX นะครับ นี่ก็เป็นคำถามเบื้องต้นนะครับ ที่เผื่อท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับ Thai ESGX นะครับขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับ หรือว่ากลต.นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามเพื่อไม่พลาดโอกาส เรื่องราวที่น่าสนใจใหม่ๆที่แอดจะนำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปสไตล์นี้หรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษนะครับ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ แอดจะค้นหาข้อมูลรายละเอียดมาสรุปให้กระชับให้เข้าใจง่าย เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสต่อยอดในการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ